สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ SEMON Official ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสำหรับเตาอบโฉมใหม่ของเรานะคะ เตาอบลมร้อนแก๊สคุมไฟฟ้าขนาด 12 ถาดค่ะ รุ่นนี้นะคะเราปรับโฉมใหม่มากขึ้นนะคะ เป็นปุ่มกดดิจิตอลเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการใช้งานเนี่ยใช้งานกันยังไงสำหรับเตาอบตัวนี้ค่ะ ไปกันเลย
เริ่มแรกนะคะ เรามาดูด้านหลังกันก่อนเลย ก่อนการใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นแก๊สควบคุมไฟฟ้าสามารถเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเตรียมถังแก๊สแรงดันต่ำนะคะ หรือถังแก๊สที่ใช้ในครัวเรือนทั่วไป เสียบนะคะ ตรงรูต่อท่อแก๊สตามภาพเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของแผงควบคุมเตาอบลมร้อนของเราค่ะ อันแรกนะคะเป็นปุ่ม power supply นะคะ เปิดการใช้งานของเตาอบค่ะ อันที่2นะคะเป็นสวิตช์สลับการทำงานนะคะ พัดลมแบบ auto และแบบ manual หรือ hand work นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปุ่มสำหรับเปิดไฟภายในช่องอบค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นปุ่มเปิดสวิตช์ steam นะคะ ด้านข้างนะคะสามารถตั้งเวลาในการ steam ไอน้ำได้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นปุ่มตั้งเวลาค่ะ ตัวนี้นะคะเมื่อครบเวลานะคะที่จะมีเสียงเตือนค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของแผงควบคุมกันบ้างนะคะ ด้านล่างที่เขียนว่า HV นะคะ จะเป็นอุณหภูมิที่เราตั้งค่ะ ส่วนด้านบนนะคะจะเป็นอุณหภูมิจริงภายในเตาอบค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการใช้งานและวิธีการติดตั้งสำหรับเตาอบลมร้อนแก๊สคุมไฟฟ้าของเรา ยังไงครั้งต่อไปนะคะ เบียร์จะพาเยี่ยมชมโกดังนะคะ หรือว่าสอนวิธีการใช้งานเครื่องตัวไหนของเรานะคะ ยังไงฝากติดตามและกด Subscribe ช่อง SEMON Official ของเบียร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เบียร์ลืมบอกไปสำหรับเตา steam ไอน้ำตัวนี้นะคะ จะต้องต่อสายน้ำเข้าด้านหลังด้วยนะคะ ไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ